ที่ผ่านมาฉันไม่เคยต้องกังวลเรื่องที่พักหรืออาหารตอนที่อยู่กับหน่วยงานทหาร แต่ตอนนี้ฉันกังวลในทุกเรื่องเพราะว่าเราอยู่ในไทยยังผิดกฎหมาย ฉันต้องออกทำงานแบบแรงงานรับจ้างหลายอย่างเลยในแม่สอด อันนี้ก็เป็นคำพูดจากผู้หญิงคนหนึ่งครับที่เป็นแรงงานชาวพม่าที่หลบหนีเข้ามาในเมืองไทยนะจากพิษภัยสงครามของเขา รองเท้านันยางรองเท้าไทยแท้ใส่มาตั้งแต่เด็กจนโต ฉันอยากให้สงครามมันจบ ฉันอยากกลับบ้าน ก็เป็นเสียงจากผู้ลี้ภัยชาวพม่าในไทยครับ หลังจากที่ สี่ ปีรัฐประหารผ่านมา จากสำนักข่าว บี บี ซี คนแรกนี่เขาก็บอกว่าเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวในตอนนี้ให้ฉันทำงานอะไรมันก็ได้ทั้งนั้นแหละฉันทำหมด ก็เป็นคำพูดของผู้หญิงผู้ลี้ภัยชาวพม่าคนหนึ่งนะ ผู้หญิงคนนี้ก็เป็นคุณแม่ที่ยังมีลูกเล็กๆอยู่ครับ อายุ สามสิบ ปีแล้ว ก็ต้องเข้ามาลี้ภัยพร้อมกับครอบครัวในประเทศไทยหลังจากที่มีการรัฐประหารเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในสมัยก่อนเธอก็เป็นเจ้าของโรงสีข้าวในประเทศพม่าค่อนข้างจะมีฐานะเลยแหละ แต่ว่าปัจจุบันนี้นะ หางานรับจ้างทำความสะอาดบ้านในประเทศไทยเพื่อที่จะหาเงินเลี้ยงครอบครัว มันก็ไม่ดีหรอกครับเวลาที่มีต่างด้าวเข้ามาในประเทศเราอะนะ แต่ทีนี้ก็อยากลองฟังดูว่าแต่ละคนจะพูดถึงความจำเป็นพูดถึงว่าเจออะไรมาอย่างเงี้ย ไม่ใช่แค่เธอคนเดียวนะที่ต้องออกเดินทางจากพม่าหลังจากที่มีการรัฐประหารเมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบเอ็ด ก็มินออนไลน์นั่นแหละครับ พอเกิดสงครามในนั้นก็จะมีประชาชนในพม่าประมาณ สาม ล้านคนที่ต้องพลัดถิ่น อ่า ส่วนมากก็มาที่ไทยเนี่ยแหละ ความขัดแย้งที่รุนแรงเงินเฟ้อ การถอนตัวของบริษัทต่างๆที่เขามาลงทุนที่เป็นชาวต่างชาติก็ลดลงครับ เนื่องจากการละเมิดสิทธิมนุษยชนในพม่านี่แหละ ก็เลยทำให้เกิดการขาดแคลนตำแหน่งงานในพม่า ใครเคยทำงานอะไรอยู่เป็นพนักงานเป็นลูกน้อง ก็โดนให้ออกจากงานตกงานกันหมดแล้วทีนี้ ธนาคารโลกนี่เขาจัดให้พม่าเข้าข่ายประสบปัญหาเศรษฐกิจขั้นร้ายแรง ความตกต่ำทางเศรษฐกิจและความรุนแรงที่เกิดขึ้นมันก็เลยส่งผลต่อประชากรพม่าโดยตรงจากทุกพื้นที่เลย และเกือบจะทุกฐานะทางเศรษฐกิจ จะเคยรวยเคยจนเคยมีอำนาจยังไงโดนหมดครับ ยิ่งรวยยิ่งโดนเยอะ รวมถึงกลุ่มผู้ที่เขามีการศึกษาสูงแบบนี้ก็ยังโดน เธอบอกว่าสงครามกลางเมืองในพม่ามันพรากทุกอย่างไปจากเธอ เพราะว่าเธอเคยจบการศึกษาในระดับมหาวิทยาลัย แล้วก็เป็นเจ้าของโรงสีข้าวในเมืองมักกะเว ทางตอนกลางของประเทศพม่า ชีวิตกับหน้าที่การงานก็กำลังดำเนินไปด้วยดีเลยตอนนั้นกำลังสวยหรูชีวิตดีมากครับ รายได้นี่สามารถเลี้ยงดูคนทั้งครอบครัวได้เลยสบายๆ ก็คือสามีกับลูกวัยห้าขวบพ่อแม่ แต่ทุกอย่างก็หยุดชะงักลงหลังจากที่มีการรัฐประหารเกิดขึ้น ฉันลูกและสามี ต้องหลบหนีไปหลากหลายที่เลยเพื่อที่จะหาที่อยู่ที่ฉันจะไม่โดนล่าโดยรัฐบาลทหาร สาเหตุที่โดนล่าก็เพราะว่าเคยมีความเกี่ยวข้องกับพรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตย ที่นำโดยนางองซานซูจีตอนนั้น เธอเคยเป็นประธานคณะแล้วก็มีส่วนช่วยในการหาเสียงเลือกตั้งด้วยก็เลยโดน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุกอย่างนี้ฉันโทษมินอองไลน์สำหรับทุกความยากลำบากที่ฉันและครอบครัวต้องเผชิญ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะว่าเขาก่อรัฐประหารเธอบอก เพื่อความปลอดภัยของเธอกับครอบครัวนะ ก็เลยหลบหนีออกจากพม่าแล้วก็ข้ามมายังประเทศไทยเมื่อเดือนสิงหาคมปีก่อนเนี่ยครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ว่าพวกเขาก็มาอยู่ในไทยโดยไม่มีเอกสาร ก็เลยทำให้การใช้ชีวิตประจำวันมันไม่ใช่เรื่องง่าย ก็ต้องอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆ ตอนนี้เธอก็ได้เปิดร้านขายของชำเล็กๆที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ก็คือมาแย่งอาชีพคนไทยนั่นแหละ เธอเคยเป็นเจ้าของกิจการมาก่อนเนาะ ก็เลยอยากจะทำอะไรประมาณนี้ ก็ผิดกฎหมายนะครับ เธอบอกว่า ฉันทำได้นะ เพราะว่าฉันต้องจ่ายเงินให้ตำรวจสำหรับบัตรเพื่ออาศัยในไทย แล้วก็ใบอนุญาตขับขี่รถจักรยานยนต์ ทั้งหมดนะ หนึ่งพัน บาท ค่าเช่าห้องเล็กๆอยู่ในตรอกประมาณ ห้าร้อย บาท ให้หัวหน้าหมู่บ้านอีก ห้าร้อย บาท อ่า ผู้ใหญ่บ้านไหนเนาะ และอีก ห้าร้อย บาทให้กับตำรวจในพื้นที่ทุกๆเดือน ที่ไหนก็ไม่รู้ครับ จังหวัดแม่สอด การที่เธอมีรายได้ เธอกับสามีที่ได้มาจากการค้าขาย มันก็ไม่เพียงพอสำหรับรายจ่ายเหล่านี้ เธอก็เลยจำใจต้องปิดกิจการร้านขายของชำ เพื่อที่จะไปหางานที่จะสามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้แทน คือโดนปลิงดูดเยอะเกินในฐานะที่เข้าเมืองแบบผิดกฎหมายไง แหม ผู้ใหญ่บ้านก็เอา ตำรวจก็เอา เอากันหมดเลย เธอบอกว่าเพื่อที่จะเลี้ยงดูครอบครัวนะ ตอนนี้ให้ฉันทำงานอะไรก็ได้ทั้งนั้นยอม ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรหรือว่าเป็นคนทำความสะอาดบ้าน แม้มันจะเป็นงานที่ฉันไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าจะต้องมาทำ ฉันก็จะทำ แต่สิ่งที่เธอเป็นห่วงมากที่สุดก็คือการศึกษาของลูกสาวที่อายุเก้าขวบ ที่ต้องข้ามชายแดนมาพร้อมกันมาอาศัยในประเทศไทยเนี่ย แม้ว่าปัจจุบันลูกสาวของเธอจะสามารถไปโรงเรียนได้ด้วยค่าเทอมที่เพื่อนๆชาวพม่าจากเครือข่ายการเมืองของเธอคอยบริจาคให้ แต่เธอก็บอกว่าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าตัวเองจะมาถึงจุดตกต่ำเช่นนี้ มันอาจจะเป็นคำพูดน้ำเน่า แต่พ่อแม่ทุกคนอยากจะได้แต่สิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกของตัวเอง ฉันรู้สึกแย่ที่สุดตอนที่ฉันไม่สามารถจ่ายค่าเทอมให้ลูกได้ เธอก็เล่าให้ฟังพร้อมน้ำตา ปัจจุบันนี้ก็มีแรงงานสัญชาติพม่าที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยมากกว่า สาม ล้านคนนะ อันนี้จากตามรายงานของเครือข่ายเพื่อผู้ลี้ภัยชาวพม่า ในจำนวนนี้ก็ยังไม่รวมผู้ที่เข้าประเทศอย่างผิดกฎหมาย ซึ่งไม่มีตัวเลขที่แน่ชัดอีกมหาศาลอยู่เหมือนกัน ทีนี้เป็นผู้หญิงอีกคนหนึ่งครับ เธอก็เป็นอดีตพยาบาลผดุงครรภ์ในหน่วยทหารในพม่า เธอบอกว่า สี่ ปีมานานมากเลย ฉันอยากจะให้สงครามจบ ฉันอยากกลับบ้าน เธอก็เป็นคนหนึ่งที่ตัดสินใจละทิ้งเงินเดือนกับบ้านพักสวัสดิการทหาร เพื่อที่จะออกมาร่วมขบวนการอารยะขัดขืนต้านรัฐประหารครับ ออกมาช่วยกันต่อต้านทั้งๆที่ในตอนนั้นเธอก็ตั้งท้องอยู่ด้วย เธอบอกว่าพ่อกับแม่ของเธอต้องย้ายไปอาศัยอยู่แถบชายแดน เพราะว่าโดนกองทัพพม่าคุกคาม กองทัพนี่พยายามจะค้นหาตัวเธอนะ แล้วก็พยายามจะจับพ่อแม่ของเธอไปเป็นตัวประกันด้วย เพื่อที่จะให้เธอออกมา การกวาดล้างของทหารพม่าในตอนนั้นทำให้เธอต้องข้ามชายแดนมายังประเทศไทยพร้อมกับลูกแล้วก็สามีในปี สองพันยี่สิบเอ็ด สามปีกว่าละ ฉันเคยเป็นพยาบาลผดุงครรภ์ในหน่วยทหารพม่าตั้งแต่ปี สองพันสิบหก แต่หลังจากที่เข้าร่วมขบวนการทำอารยะขัดขืนน่ะ ก็หลบหนีมาประเทศไทยแล้วตอนนี้ก็ขายอาหารอยู่หน้าโรงงานในแม่สอด อ่า ขายอาหาร ชีวิตของเธอตอนนี้ก็ค่อนข้างจะห่างไกลกับอดีตแล้วก็ความฝันที่เคยมีนะ เคยรับราชการอยู่แท้ๆ ปัจจุบันต้องเลี้ยงดูลูกที่อายุสามขวบ แล้วก็ต้องส่งเงินกลับให้พ่อแม่ของเธอด้วย ที่ปัจจุบันนี้ยังอยู่ในฝั่งพม่านั่นแหละ ในสมัยก่อนตอนที่อยู่หน่วยงานทหารพม่า ฉันไม่เคยต้องกังวลเรื่องที่พักหรืออาหารเลย แต่ตอนนี้กังวลในทุกเรื่องเพราะว่าเราอยู่ในไทยอย่างผิดกฎหมาย ฉันต้องทำงานแรงงานรับจ้างหลายอย่างในแม่สอด ถึงจะลำบากแต่ก็ไม่เสียดายที่เลือกทิ้งชีวิตที่สะดวกสบายออกมาทางนี้ เพราะว่าไม่เห็นด้วยกับการที่มีการโจมตีทางอากาศ การเผา การสังหารพลเรือนของรัฐบาลทหารพม่า ทีนี้ตามกฎหมายไทยนะหมอไม่ได้เป็นหนึ่งในอาชีพที่ห้ามชาวต่างชาติทำนะครับ ทำได้แต่ว่าชาวต่างชาติชาวต่างด้าวอะไรที่จะทำก็ต้องเป็นบุคคลที่จดทะเบียนเข้าประเทศอย่างถูกตามกฎหมาย แล้วก็ผ่านการสอบใบประกอบวิชาชีพเวชกรรมของไทยก่อนจากแพทยสภา แต่ทีนี้ผู้หญิงคนนี้เขามาไทยโดยไม่มีเอกสารไงก็เลยไม่สามารถทำงานแนวที่เธอถนัดได้ ปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีนโยบายที่แน่ชัดเกี่ยวกับแนวทางที่จะจัดการแรงงานต่างด้าวนะครับ ที่มีทักษะเป็นผู้ลี้ภัยในไทยออกมา เธอก็พูดแทนคนพม่านะ บางคนนะบางกลุ่มที่ไม่ได้เป็นอันธพาลเธอบอกว่า ชาวพม่าก็พากันอยู่ด้วยความหวาดกลัวฉันอยากฝากถึงนานาชาติว่าอย่าทอดทิ้งพม่านะ ประมาณนี้ และนี่ก็คือเรื่องของผู้ลี้ภัยชาวพม่าบางคนนะที่ต้องหนีมาด้วยความจำเป็นประมาณนั้นอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ